สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stupoodman นะครับ แล้วก็มาพบกับผมคนเดิมเช่นเคย วันนี้เสียงอาจจะดังกว่าปกตินิดนึง หรืออาจจะเบากว่าผมไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าผมไปนั่งปรับไมค์มานะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันอาจจะเบาเกินไป ผมเลยดึงมันขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเกิดมันดังเกินไปเดี๋ยวมันก็อาจจะลดลงมา ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจตัวเองเหมือนกัน ปรับไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นตัวของ คลิป ช่วงนี้นะครับ ก็จะเสียงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ ดังนั้นทุกคนก็ ทนหน่อยนะทนหน่อยกับผมนะครับ ล่าสุดนะครับ มีคนกด dislike คลิปผมว่าผมจะพูดยังไงดี มันรู้สึก เอ้ย เราดังพอที่มีคนกด dislike แล้วเหรอวะ <laughs> ผมก็ค่อนข้างจะแบบแปลกใจแล้วก็ตกใจมากๆนะครับ ตอนที่เห็นครั้งแรกแต่ก็ โอ้ มันต้องมีอะไรแน่เลยที่ทำให้คน dislike นะครับ แล้วก็ผมคิดไม่ออกเพราะว่าผมก็ยังไม่มีใครแบบว่า คอมเมนต์หรืออะไรเลยนะครับ ผมก็คิดว่า เอ้ย บางทีเราอาจจะดังแล้วก็ได้นะครับ ถึงขั้นแบบมีคนเกลียดเราแล้วอะไรเงี้ยนะ <laughs> โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ พอดีว่า ผมนั้นไปใช้ช่วงเช้าหาของมานะครับ นั่งฟาร์มมากลับมาปุ๊บ ก็เลยมาถึงจุดนี้ที่เราอยู่หน้ากระดานดำอันนี้ แล้วก็มีข้อมูลของ Web of Lies นะครับ หรือก็คือคำโกหกที่เต็มไปหมดนะครับ ก็ เราไม่รู้มันคือยังไงนะฮะ เพราะว่าเราจะไปลุยกันเลยในครั้งนี้นะครับ เปิดเผยอดีตนั่งใส่ VR กันเถอะ ส่วนคนที่ dislike นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เกลียดอะไรนะ บอกผมหน่อยว่าผมพลาดอะไรไปนะครับ ผมจะได้แก้ให้หน่อยนะ แต่ถ้าเกิดมันแบบว่าเป็นสิ่งที่ผมแก้ไม่ได้เนี่ย อย่างเช่น ผม entertain ไม่เก่ง อันนี้ผมช่วยไม่ได้จริงๆ <laughs> ผมต้องค่อยๆ ผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอก ผมก็ต้องค่อยๆไปนะครับ เห็นใจผมหน่อยนะ ได้เลย เรามีกุญแจสำหรับ
Она была беременна, всего пара недель.
patient 0 แล้ว คนไข้คนที่ 0 เธอกำลังท้องอยู่
Да, мы тоже этого не ожидали.
ท้องไม่กี่ อาทิตย์พวกเราก็ตกใจเหมือนกัน
Нет, она не говорит, кто отец. Если верить данным наших друзей из КГБ, есть два кандидата.
ไม่ เขาไม่ บอกว่าใครเป็นหัวหน้า ถ้าเกิดเอาตามข้อมูลก็อาจจะ
К сожалению, один из них уже мертв.
เป็น บางคน แต่คนนั้นน่าจะตายไปแล้วแหละ เอ้า ตายไปแล้วเหรอ ไม่ใช่เราเหรอครับ เราไม่ใช่ เราไม่ใช่พ่อของลูกเขาเหรอ เราต้องเป็นพ่อของลูกเขาสิ ก็ทัเทียนาปฏิเสธเพื่อนเราไปแล้วนะครับ เพื่อนเราเชื่อเลยนะจำไม่ได้ ทัเทียนาปฏิเสธเพื่อนเราไปแล้วนะครับ แล้วก็เหลือแค่เราอ่ะ เราจะไม่ใช่ลูกได้ ยังไงเอ้ย
Конечно, товарищ, мы приняли все меры для обеспечения безопасности Амалиевой и ребенка.
เราจะ ไม่ใช่พ่อได้ไง แน่นอน แน่นอน เราต้องเอาให้ มั่นใจว่าอามาริวากับลูก ของเธอปลอดภัย
Нас это тоже интересует.
เราก็ สงสัย เหมือนกัน
Возможно, мы стоим на пороге великого открытия.
พวกเรา
Да,
เหมือนอาจ จะแบบว่า
я буду держать вас в курсе.
เจอบางอย่างที่ยิ่งใหญ่
Господи, Таня
เดี๋ยวบอกแจ้งเตือนตลอดเวลา โอ้พระเจ้า
была беременна?
ธัญญามีลูกเหรอ
От меня?
ลูกของพวกเราเหรอ
И это она была нулевым пациентом?
แล้วเธอก็เป็นคนไข้คนที่0เหรอ
Они с самого начала использовали ее для своих экспериментов.
พวกมันใช้เธอเป็นตัว ทดลอง ตั้งแต่แรกเลยเหรอเนี่ย อ๋อ คนไข้คนที่0ใช่ไหมครับ แบบคนแรกเลยใช่ไหม ก่อนคนแรกเหรอ แม่งแบบคนที่0ต้องไปทางไหนต่อทางนี้อ่ะ ฮัลโหล ใช่ปะ ฮัลโหล อ้าวใช่อ้าวอะไรวะ แม่งไม่มีอะไรเตือนเลย 11 June 1990 ครับผม เรื่องเดือนนี้ผมต้องไปเรียนรู้ไหม หรือว่าที่เขากด dislike เพราะว่าผมจำเดือนไม่ได้ว่าเป็นไปได้ปะ
Мой птенчик, мой милый малыш.
เชี่ย นกน้อยของฉัน
Скоро ты увидишь голубое небо,
ที่รักของฉัน อีกไม่นานเธอก็จะได้
луга,
เห็นท้องฟ้าพื้นหญ้า
услышишь звуки океана,
เธอจะได้ยินเสียงทะเล
ощутишь запах сосен,
กลิ่นของต้นสน
почувствуешь тепло солнца на своем лице.
แล้วก็แสงสว่างของพระอาทิตย์
Ты особенный мальчик.
เธอ เป็นเด็กที่พิเศษมาก
Тебя ждет светлое будущее.
เธอมีอนาคตที่สดใสรออยู่
Я очень хочу, чтобы ты оказался как можно дальше отсюда
ฉันอยากจะ ให้ แม่อยากจะให้ลูกไปได้ แบบว่าไกลกว่านี้
и был счастлив.
แล้วก็เติบโตดีกว่านี้ แล้วก็มีความสุขกว่านี้ โอ้ แล้วไปไม่ได้ เพราะโดนขังอยู่ ถามจริงกรงขังมึงต้องไฮเทคไฮเทคดิ กรงขังมันมาแบบสมซ้อยอย่างนี้ได้ไงวะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ นี่มันกรงขังที่แบบ ขังเพื่อนเราเลยป่ะวันนี้ขังไอชื่ออะไรนะ โอลิเวียนะฮะ
Не бойся,
ไม่ต้องกังวล
я всегда буду рядом с тобой,
แ ม่อยู่กับลูกเสมอ
в твоем сердце, в твоих воспоминаниях.
ในหัวใจของ ลูก ในความทรงจำที่ลึกที่สุด
Найди меня там.
แม่อยู่ตรงนั้น
Пора! Нужно торопиться.
มันถึงเวลาแล้วเราต้องไปกันแล้ว
Тебя, малыш.
แม่รักลูกนะ
Мамочка тебя очень любит.
ที่รัก แม่รักลูกมาก
Таня была здесь пленницей.
ๆธัญญาถูกเก็บ เป็นคนคุกที่นี่แล้วลูกของเธอ
И ее ребенок.
มีคน
Кто-то забрал его.
เอาลูกของเธอออกไปเหรอ มีคนพาลูกของเราไปเหรอ ผมยังตีไม่ได้ใช่ไหมว่านี่คือลูกของเราอะแต่น่าจะเป็นลูกของเราแหละ ไม่น่าเป็นลูกของคนอื่นได้แล้วนะครับ สรุปไอ้มิตินี้มันคือมิติอะไรครับเนี่ย อย่าบอกมิติที่แบบ สี่เหลี่ยมเหลี่ยมอย่างนี้คือมิติที่แบบ เกิดขึ้นเพราะ Chernobylite มิติระหว่างเวลา 23 March ครับผม undisclosed คือที่ไม่สามารถแยกแยะได้
Да, это прискорбно.
ใช่ไหมว่าที่ไหน
Мои люди этим занимаются.
ใช่ครับ มันน่าเศร้ามากคนที่
Прискорбно?
กำลัง
Да это полная жопа!
คนของเรากำลังตามหาอยู่น่าเศร้าเหรอ
Как вы это допустили?
นี่เป็นภัยพิบัตินะเว้ยแกปล่อยให้เกิดได้ยังไง
Если кто-нибудь узнает...
ถ้า เกิดมีคนรู้แล้วก็
Следи за языком, товарищ.
ระวังเสียงหน่อย
Я в Афганистане воевал, когда ты еще пешком под стол ходил.
พวก ฉันกำลังต่อสู้ กับอัฟกานิสถานอยู่ในขณะที่ แกฉี่ราดกางเกงอะ
У мальчика был сильный аутизм, он даже не разговаривал.
ตอนนี้คนของฉันก็ดันแบบว่าติด
Готов поспорить, он валяется где-то в канаве.
เชื้อออทิซึมอะคิวอะไรอย่าง พูดอะไรก็ไม่ได้ โอ้ทะเลาะกันภายในเลยครับ มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่นะ ภรรยาหรือภรรยาเราเกิดอะไรขึ้น เราเกิดอะไรขึ้น เราเป็นอะไร เราเป็น ใคร
К тому же он не мог сбежать сам.
อ๋อเขาหนีไปด้วยตัวเองไม่ได้หรอก
Кто-то ему помог.
ต้องมีคน ช่วยเขาสิวะ
То есть это был кто-то из своих?
มันจะบอกว่ามีคนภายในทำหรือ ไง
Слишком рано делать выводы, но да, я думаю, да.
มันก็ไม่ควรจะไป ตัดสินอย่างนั้น แต่ใช่ฉันบอกว่าใช่
Значит, шпион!
มันอาจจะมี spy ของ
Агент ЦРУ!
CIA เหรอ เฮ้ย spy CIA อุ้ย มีหนังสือเอกสารนะครับ เอามันลอยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ของมันมั่วตัว
Вам в КГБ везде шпионы мерещатся.
คน KGB ของนายเนี่ยมี spy อยู่ทุก
Видимо, поэтому у вас арестов столько.
ที่ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมอัตราการจับกุมของนายถึงได้สูงนักไง
Саддам вот-вот вторгнется в Кувейт.
แซด ดัมกำลังโจมตีคูเวต
Уверен, у ЦРУ есть дела поважнее вашего.
ฉันมั่นใจเลยว่า CIA มันมาป่วนงานวิจัยนาย ไม่ไม่นี่ไม่ใช่ CIA มันต้องมีบางอย่างที่ใกล้กับบ้านมากที่สุด ไม่ต้อง กังวลเดี๋ยวฉันจะหาเจอ
Генерал, я хочу извиниться за свой тон.
คือ ผู้พัน
Я правда благодарен вам за вашу работу.
ท่านแม่ทัพอะไร ก็ได้นะครับ ผมว่า ผมขอโทษที่ผมพูดก่อนหน้านี้
Без вас бы мы не справились.
ผม ชอบงานของคุณจริงๆนะ
Проект «Дуга» и наши исследования.
โปรเจกต์ดู ก้าแล้วก็งานวิจัย
Они могут оказаться важнее ядерного оружия,
ของเราเนี่ยมันใหญ่ยิ่งกว่า อาวุธ นิวเคลียร์ซะอีก
даже важнее космических войн.
มันใหญ่ยิ่งกว่าสงครามอวกาศซะอีก ขนาดนั้นเลยโปรเจกต์ดูก้าเนี่ยนะ มันคืออะไรกันแน่วะเนี่ย แล้วกูต้องเดินวนอีกนานแค่ไหนเนี่ย เดินวนไปเดินวนมา โอ้ ที่นี่ที่ไหนกันแน่ครับ ไอ้หน้านั่นคือใคร ไม่รู้ ฮัลโหล ทำไมต้องให้เดินไปเดินมาอย่างนี้ด้วย ฉันงง ฉันมึนหัวนะรู้ไหม หรือฉันเดินมาผิดทาง ไม่ใช่สิ ฉันต้องเดินมาสุดทางสิ
На кону стоит многое.
โอ้ยรูป ปั้น มีหลายอย่างที่เราเสี่ยงอยู่ตรงนี้อนาคตของประเทศบ้านเกิด
Можно сказать, будущее нашей Родины. Я уже поговорил с другими членами партии
ผมพูดกับคนในกลุ่มคนอื่นๆแล้ว
и...
แล้วก็
Товарищ, я скажу прямо.
ให้ฉันบอกนายนะพรรคพวก
Советский Союз уже трещит по швам, и вряд ли его распад можно предотвратить.
สหพันธ์โซเวียตเนี่ย แตกเป็นสิ่ง เสี่ยง และฉันก็ ไม่คิดว่าฉันจะสามารถแยก
Я не ученый, но достаточно повидал, чтобы понимать это.
ล้ม เลิกมันได้ด้วยนะ แบบยกเลิกมันได้นะครับ ฉันไม่ใช่นัก วิทยาศาสตร์แต่ฉันรู้มาทั้งหมดแหละ
Но вот Chernobylite, напротив, может стать ключом к нашему будущему.
Chernobylite พูดอีกอย่างก็ คือมันคือกุญแจสำหรับ อนาคตของเรา
Мы должны сделать все возможное, чтобы подготовиться.
เราต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมมัน อู้ สรุปก็คือต้องการจะย้อนกลับไปเพื่อ ไอ้แก๊งเนี่ยครับ ให้ผมเดาน่าจะต้องการย้อนกลับไปเพื่อ แก้ไขการล่มของสหภาพโซเวียตใช่ไหม
Таня родила мальчика,
ทันย่ากับลูกของเธอได้หนี
и он сбежал.
เป็นลูกของฉันเหรอ
Это
พระเจ้า I can compose yourself หมายความว่าไง
мой сын.
ถ้าเกิดมันไม่ใช่ อ๋อ ถ้าเกิดมันไม่ใช่
Боже,
ฉันคงทนมันไม่ได้แน่ๆ
если так,
อีกอ
я не могу.
เอ้ยมันจะมีลูกใครอีกอะเชื่อมั่นในตัวภรรยาสิวว่า
Соберись, Игорь.
ยังพูดไม่เสร็จอีก
Похоже, КГБ хотел активизировать опыты с чернобылитом.
ดูเหมือนว่า KGB ต้องการจะทดสอบเกี่ยวกับ Chernobylite
Возможно, они надеялись,
บางทีมันอาจจะเป็น
что полученные данные смогут продлить жизнь Советскому Союзу.
ความหวังว่า
Очевидно, у них ничего не вышло.
อ๋อ ก็น่าจะใช่นะครับ น่าจะตามที่ผมบอกก็คือต้องการจะฟื้นสหภาพโซเวียตกลับคืนมานะครับ เพราะว่ามันพังไปแล้วก็เลยต้องการจะใช้ไอ Chernobylite เนี่ยเพื่อ กู้กลับคืนมา ย้อนกลับไปกู้นะครับ จบยัง ยัง อ๋อ จบแล้ว โอเค โอ๊ยโอ๊ยทำไมมันมีกระตุกกระตุก แอะแอะ29ครับผม วันที่29โอเค โอ้ Web of Lies ครับผมเต็มไปด้วยคำโกหก Web of Lies นี่ผมว่าผมไม่รู้ผมจะแปลยังไงดี มันคือเว็บมันคือเนี่ยครับใยแมงมุมอะใยแมงมุมที่แบบ พอเข้าใจใช่ไหมใยแมงมุมใน Minecraft อะไรเงี้ย แล้วมันแบบ Web of Lies คือ คำโกหกนะครับ มันเต็มไปด้วยคำโกหกแบบใยแมงมุมที่เต็มไปด้วยคำโกหก ผมก็เลยแปลไปว่า เต็มไปด้วยคำโกหกนะครับคำโกหกที่เต็มไปหมด
Есть минутка, партнер.
มีเวลาสักครู่ไหม
Слушаю.
partner พูด มา
Я умею делать
ฉันรู้วิธีการ
небольшие точечные заряды.
สร้างล็อกอะไรที่ดีที่สุดเหรอ
Да.
Но мне нужно, чтобы ты собрал...
ฮะ I need to practice pom ระเบิดเหรอระเบิดเอา ไป
Кажется, дело...
อ๋อทำระเบิดเหรอ ไปบอม
И как же такой... Конечно.
โอ้ทำอะไรทำไปเถอะทำอะไร ทำไป เราต้องทำอะไรเอ่ยธนาคารนะครับมีบางอย่างแปลกประหลาดที่อ๋อ ดูก้าไอคนแก่ที่มันพาเราไปเจอไอซัชกาใช่ไหมไอซัชโกซัชกาแล้วซัชโก และนี่คือซัชโกต้องการให้เราไปหาชิ้นส่วนระเบิดและนี่คือมิเคลให้เราไปหา VIP โอ้ชีแต่ละอันวันนี้เราไปหา VIP ดีกว่าเราส่งตัวของโอลิเวียไปเคลียร์ธนาคารนะครับไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็ส่งมิเคลไปเคลียร์พื้นที่อันนี้แล้วก็ส่งตัวของซัชโกไป หาอาหารดีไหมหาอาหารโอเคป่ะแล้วเราก็ไปหา VIP ลุยกันเลย
Не так, как кажется. Во что он втягивает тебя в этот раз?
ไม่มีอะไรที่ เหมาะกับมิเคล เขาลากอะไรไปเขาลากนายไปหาอะไรอีกเนี่ย
Нар плавает в мутных и темных водах.
บ่อ ปลาของนายเนี่ยมันใหญ่แล้วมัน
Ты уверен, что сумеешь отличить крупную рыбу от кровожадной акулы?
สกปรกมากๆนายรู้ได้ยังไงว่ามันคือปลาที่ตัวใหญ่หรือเป็นแค่ตัวที่อยู่ใต้บ่อแล้วมันจะพูดที่กูฟังทำไมวะคือบางที แปลปกติก็แปลได้นะครับแต่ภรรยาเรานี่ชอบสรรหานะ สรรหาภาษาหาคำเปรียบเปรยที่ทำให้กูนั้นงงๆเดี๋ยวเราไปตรงนั้นก่อนนะครับเราไปตรงเครื่องหมาย question mark เราต้องการข้อมูลไปประดับใส่ ตัวป้ายมากขึ้นนะครับ เราจะได้ รู้เรื่องราวมากขึ้นและจะไม่งงว่าเกิดอะไรขึ้นวะ ใช่ไหมทุกคน ใช่แหละทุกคนเห็นด้วยกับผมใช่ไหมใช่เลย เฮ้ยหรือเป็นเพราะว่าผมถามความเห็นว่าทุกคนเลยกด dislike <laughs> ตอนนี้ผมหาเหตุผลจริงๆไม่ได้นะคือผมไม่ได้โมโหที่เขาแบบกด dislike นะแต่ผมแค่แบบสงสัยว่าเอ้ยเพราะอะไรวะมันต้องมีเหตุผลดีที่ทำให้แบบเขากด dislike เราแล้วก็ เราไม่รู้อะ ทางไหนวะเนี่ยทางนี้เหรอ คลิปนี้ผมอาจจะพูดถึงคนที่กด dislike มากเยอะหน่อยนะครับเพราะผมอยากรู้จริงๆนะผมเป็นคนแบบอยากรู้ก็คืออยากรู้ อยากรู้กูต้องได้รู้ เพราะอะไรและเหตุผลคืออะไรด้วยอ๋ออันนี้มันที่ที่กูสร้างนี่วะ อ๋ออันนี้ก็ที่กูสร้าง
Я на месте.
ตอนนี้ อยู่ในจุดแล้วไม่มีตึกไม่มี
Только что-то не вижу тут отличного обзора. Где вышка? Или хотя бы холм?
ภูเขาไม่มีอะไรเลย อ๋อไม่ต้องการหรอกหอคอยหรืออะไรอันนั้นน่ะ มันน่าจะมีที่ควบคุมอยู่ใกล้ๆนะไปเปิดดิ โอ้โหใช้งานกูทำไมมึงไม่ทำเองวะทำไมต้องให้กูทำวะ หัดโตซะบ้างแล้วทำงานเอง ทำไม่ได้อยู่ในสถานะอันตราย อันตรายอะไรเอ้าหายแล้วหายอันตรายแล้วอะไรวะ อ๋ออุ้ยชิถามจริง ยิง missile เลยเหรอ กดกูอ่านคู่มือปุ๊บกูใช้เป็นเลย แล้วไงต่อ โอ้โห เชียนี่กูต้องการข้อมูลหรือกูต้องการกวาดทิ้งเนี่ย
Нашел.
เจอแล้ว
Что это за штука?
อันนี้อะไรเนี่ยทำไมไม่เคย บอกเลย
И где эта большая шишка?
แล้วปลาตัวใหญ่อยู่ไหนอะเดี๋ยวเขาก็บินมาด้วยเฮลิคอปเตอร์ไงนายแค่ต้องยิงมันทิ้งแค่นั้นเอง เจ๋งใช่ไหมมันเป็นเทคโนโลยีเก่าของโซเวียตอะฉันเจอมันแบบว่าไปเจอมา อย่าบอกฉันละว่านี่ไม่ใช่แผนที่ดี
Что? Ты хочешь, чтобы я сбил вертолет?
อะไรนะมึงอยากให้ กูยิงเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะมึงบ้าปะเนี่ย เอ้ย มันเป็นสิ่งที่ต้องทำนะตัดหัวไฮดราไง มันอาจจะฟังดูบ้านะอีกอ นายไม่มีไอเดียหรอกว่าใครจะอยู่บนนั้นน่ะฉันรู้ว่าเราต้องการจัดการนาแต่การระเบิดศัตรูโดยที่เราไม่มีเป้าหมายที่แน่ชัดเนี่ยมันเหมือนสงครามเลยนะ พูดถูกครับไอ้เหี้ยมึงบ้าปะ เนี่ย
Это, блин, полный идиотизм!
นี่มันบ้าเกินไปแล้วฉันจะไม่ยิงใครก็ตาม
Я не собираюсь стрелять, не зная наверняка, кто...
ที่แบบว่าแม่งบินไปบิน มาอยู่บนฮอหรอกนะ
Может, там женщины и дети, откуда нам знать?
มันอาจจะเป็นเพื่อนผู้หญิงเป็นเด็กเป็นอะไรก็ไม่รู้มึงคิดดีๆดิพวกทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยนะคนที่อยู่ในเฮลิคอปเตอร์แม่งเป็นคนของนาทั้งนั้นแหละ คนของมันสมควรจะตายพวกมันทำกับฉันกับเพื่อนฉันเจ็บหนักมา แล้ว
Понятия не имею, о чем ты.
ฉันไม่รู้ว่าแกบ่น เรื่องอะไรนะ
Я не собираюсь этого делать.
พวกแต่ฉันไม่ทำแน่ๆแม่ง โอ้โห บ้าหรือเปล่าวะ
Все кончено, Михаил.
พอกันทีมิเคล ไม่ยิงใช่ไหมฉันว่าแล้วเชียร์ว่าฉันไม่คนส่งไอ้ขี้แพ้ขี้กลัวไปทำงาน
Просто смирись
ยอมซะ
и живи дальше.
นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ นี่แกจะบอกว่าฉันจะทำอะไรงั้นเหรอโอ้เพื่อนของฉัน เพื่อนของฉันโดนฆ่าโดยพวกนั้นไอ้เวรพวกมันทรมาน พวกมันต่อสายไฟเข้าสู่หัวนมฉันด้วยซ้ำแกเข้าใจได้ไหมล่ะไอ้เวรเอ้ยใจเย็นๆฉันไม่ใจเย็นทั้งนั้นแหละ แกขโมยการล้างแค้นไปจากฉันแกคิดว่าแกพิเศษนักหรือไงวะไอ้หัวล้านแกมันก็แค่ไอ้โจรกระจอกงอกง่อยแกมันทำฉันผิดหวังจริงๆว่ะอีกอ อ้าวโอลิเวียชอบนะครับแต่ มิเคลน่าจะไม่ชอบนะครับ และเราก็ช่างมันไงเราไม่สนใจอยู่แล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เราต้องอะไรนะเราต้องไม่มีที่อื่นเลยใช่ไหมงั้นเราก็วาร์ปกลับบ้านเลยทรัพยากรไม่ต้องเก็บแล้วนะครับแม่งเต็มไปหมดเลย ว่า ไง
Это что вообще было?
อะไรเนี่ย ฉันไม่มีเวลาสไลด์พวกขี้ขลาดและขี้แพ้ ไม่ว่าแกจะเป็นอันไหนก็ไปไหนก็ไปเลย เฮ้ยอยู่เหอะ
Да.
ฉันรู้ ว่าเราคิดต่างกันแต่นายต้องอยู่ฉันต้องการนาย
Мы часто расходимся во мнениях, но...
นายต้องการฉันอยู่แล้วอย่าลืมอ่ะอ้าว แน่นอนแน่นอน หรือมึงจะบ้าคือเข้าใจว่ามึงแค้นแต่มึงดูมึงทำดิ ฉันเช็ค area ให้แกแล้วทำอะไรก็ทำแล้วฉันก็เจอไอ้เพชรเขียวนี่ด้วยโอเค โอลิเวียว่าไงได้เหมือนกันปะ โอเคเช็คให้แล้วเจอของสำคัญโอเค อันเนี้ย ได้อาหารมา4หน่วยเยี่ยม โอ้นี่มาเกลียดอะไรกันแล้วฮะ อ๋อ you best quite computer โอเค มิเคลเอาไปเอาไปเอาไปไปเอากินมื้อฉลองกันหน่อยไปวันเนี้ยเอ้ยกินฉลองกินฉลองไง กินฉลอง ฉลองเว้ยเนื่องจากว่าเราไม่ได้ยิงคนล่วงนะครับไอ้สัตว์กูถามจริง ให้กูยิงคนล่วงเนี่ยนะ มึงบ้าหรือเปล่าวะ ถ้าผมจำไม่ผิดเราสามารถเปลี่ยนค่านี้ได้ใช่ไหมเพิ่มความชอบนะครับไหนดูสิ โอ้ยทำได้เลยเหรอแบบกดปุ๊บเพิ่มความชอบเลยเหรอ เสียหนึ่งคืนเพิ่มความชอบให้ทุกคนเลยนะ โอ้เอ๊ะ หวัดดี ทำยังไงอะ install VR อะ แล้วไงต่อ ต้องสู้เหรอมันจะวิ่งอะไรเยอะแยะหูกู หูฉัน หวัดดี โอ้มียาฮิวมีกระสุนปืนอ้าวต้องดวลเหรอ อ๋อมีที่ให้คราฟเต็มที่ คือยังไงอะไม่ค่อยเข้าใจอะ ก็ผมต้องการ shotgun อะผมชอบ shotgun มีไหม Craft Station Craft Station โอ้ทรัพยากรไม่มี ทรัพยากรคือไม่มีเลย โอ้โห แล้วให้กูสู้ด้วยปืน20นัดรวมกับที่อยู่ใน กระบอกอยู่แล้ว7นัด27นัดโอ้พระเจ้า มา20นัดก็20นัด มันให้กูทำอะไรเนี่ย ฮะ แค่นี้เหรอ อ๋อ อ๋อ ให้ทำอะไรอ่ะยิงแค่นี้นะ จบ stage ฮะแค่นี้นะ แล้วคือได้อะไรอ่ะคือกูมาเล่นแล้วกูได้อะไร งง อ่ะแล้วก็ส่งกูกลับมา แล้วไงต่อ แล้วก็ได้ของ ได้ของไปอัปเกรดอีกทีนึง อ่ะ เฮียอะไรวะ แล้วคือยังไงแป๊บนึงเดี๋ยวผมเล่นไปไอ้นี่แล้วเดี๋ยวผมตัดเอาแล้วกันนะตัดไปตอนจบเลยจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเรื่องคืออะไรมันเป็นอะไรมันต้องการอะไรจากกูเนี่ย สรุปก็คือผมไปเล่นมามันเหมือนกับเป็นแบบโหมดเอาไว้สำหรับคนที่มันเล่นจบแล้วครับ <laughs> ผมก็งงๆคือไม่รู้ว่ามันทำให้แบบว่าคนที่ติดตามเรามัน ชอบเรามากขึ้นไหมแต่ผมงงๆว่ามันเล่นจบแล้วมันก็เหมือนกับว่าเก็บไว้เล่นต่อได้นะครับเก่งขึ้นนะครับแล้วก็อะไรไม่รู้ผมงงๆมันเหมือนกันแต่ช่างมันไปนะครับเราจะไม่กลับมาไปอีกแล้วเราจะมันมีอันใหม่มาครับตื่นเช้ามาบอก ทัเทียน่ามาหาเราอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ เป็น quest ผีของอดีตแล้ว เดี๋ยวผมค่อยไปทีหลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปทีหลังเราส่งคนไปเคลียร์พื้นที่ก่อนดีไหมอ๋อไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราไปด้วยตัวเองก็ได้ครับ ส่งเอโอลิเวียไปเคลียร์ตรงนี้ ส่งอันนี้ไปอันไหนดี ส่งอันนี้ไปอันนี้ แล้วก็ส่งอันนี้ไป อันนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปหาธนาคารดีกว่า แล้วเราก็จะพอกัน มาเดากันดีกว่าครับว่าเราจะจบเกมนี้ภายใน อีกกี่ part ผมว่าน่าจะประมาณสัก4 part ประมาณนั้นมั้ง
Таракан.
เพราะว่าตัวของ
Любопытный персонаж, правда же?
อะไรนะครับตัวของกระดานเรา
Такой шекспировский типаж с его этими мышами и крысами.
ยังไม่เต็มเลยนะครับ ผมไม่แปลแม่งแล้วแม่งบ่นเฮียไม่รู้ ลุยกันเลย ลุยกันเลย วันที่ 30 พี่เพียร ลุยกันเลยว้ายภาพยังสวยอยู่นะครับ ยังคงสวยเสมอมา ที่ไหน ที่นู้น โอเค ไป ลุยกันเลย ตัดถึงแล้วใช่ไหม น่าถึงแล้วนะครับ น่าตรงนี้แหละ 20 เมตร ใกล้ๆ ไม่น่าไกล ก็ใกล้แหละ มันจะพูดอะไรเยอะแยะให้มันไม่เสียเวลา เข้ายังไงอะ มันเข้ายังไงเอ่ย อ๋อฮะ ต้อง มันคงไม่ใช่ อ๋อ นี่ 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 โอ้ ตกใจหมดก็งงให้เข้าอะไร โอ้ ครั้งที่แล้วมันหลอกเรานะครับ เอ้ย ธนาคารจดหมายอีกแล้วอ่ะ ฉันไม่สามารถอะไรเป็นหนึ่งอ่าน ไอ้หนูฉันไม่สามารถมาพบนายได้ที่จุดซ่อนตรงนี้นะ ฉันมั่นใจว่าไอ้พวกนาน่าจะวางกับดักไว้แล้ว ไปเจอฉันอีกอพาร์ตเมนต์หนึ่งมือนุ่มมาอีกอพาร์ตเมนต์มึงอุ้ยอะไรวะ อีกอพาร์ตเมนต์หนึ่งละกันนะครับ โอเค เจอกัน โอ้ระวังกับดักไว้ แล้วขอบคุณที่มาบอกกัน ตรงนั้นใช่ไหมโอเคได้จ้า เดี๋ยวไป คงไม่มีกับดักอะไรเป่าหัวแล้วนะ เยี่ยม โอ้ยต้องวิ่งไปหาอีกแล้ว เสียเวลาจริงๆเยอะตัด ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ ใช้เวลาเดินทางมาสักพัก อ๋อนี่เหรอสัญลักษณ์ดูยาก Do not tarry my little figure the light behind you หมายความว่าไง พูดเรื่องอะไร มันอยู่ด้านหลังฉัน ใครอยู่ ไอ้หนู ด้านบนนี้ ตรงนี้ ตรงไหน ตรงไหนอะไร โอ้โห เปิด lockpick มาเพื่อขนมปัง 1.4 ก้อน ขอบพระทัย แล้วมึงจะปิดขังกูทำไมอ่ะ ไอ้หนู ตรงนี้ ทางนี้
Хватит этих игр.
หยุดกวน ผมเล่นได้แล้วคุณรู้อะไรเกี่ยวกับทัตเทียนา
Что ты знаешь о Татьяне?
ระวังปากหน่อย ไอ้หนู
В глубине души я беспокоюсь,
ส่วนหนึ่งของฉันยังกังวลว่าแกอาจจะเป็นหนึ่งในสมุนลับของราชาหนู
после этих твоих фокусов.
หลังจากที่แกทำอะไรอย่างนั้น นะ
Что еще за крысиный король?
ใครคือราชาหนู
Это мудрый вопрос.
เป็นคำถามที่ฉลาดมาก
Я и сам много лет ищу на него ответ.
มันเป็นคำถามที่ฉันพยายามหาคำตอบมาหลาย ปี
Крысиный король
ราชาหนูเนี่ย จะโผล่ออกมาตอนที่
возвестит о наступлении последних дней.
จบวัน มัน กับกองทัพ
Он и его армия крыс.
ของมัน
Они
พวกมันคือเชื้อโรคร้ายใน
чума,
คัมภีร์ไบเบิล
которая поглотит мир.
มันคือจุดจบของทุก
Они
อย่าง
конец всему.
ครับ
У меня нет на это времени.
คือผมไม่มีเวลามากขนาด นั้นช่วย
Давай ближе к сути,
เข้าสู่ เรื่องหลักแล้วก็จบ
если она там есть.
Настанет время, и тебе откроется правда.
ได้ไหม เดี๋ยวแกก็มีเวลา
Но сейчас это не
หลังจาก ที่แกเห็นความจริงแล้ว
важно.
У тебя есть вопросы?
แต่ช่างมันไปก่อนนะ แกมีคำถามใช่ไหมถามมาดิ
Задавай.
ทัตเทีย นาครับ
Я ищу свою невесту.
คือผมตามหาคู่หมั้นของผมชื่อว่าทัตเทียนาอามาริ
Ее зовут Татьяна Амалиева.
วา
В последний раз я видел ее
ครั้งล่าสุดที่ผมเจอก็คืออยู่ที่นี่พรีเพียสก่อนที่จะเกิด
здесь, при...
เหตุการณ์เชอร์โนบิล
Много лет прошло, верно?
นานแล้วนะ
Что же конкретно ты?
หวังว่าจะเจออะไรเนี่ยถามจริง
Точно не знаю, но...
ก็ไม่มั่นใจแต่
Но она преследует тебя во снах.
ทำไมเธอยังตามหลอกหลอนนายอ่ะ
Я так и думал.
ฉันก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
Погляди. Я собрал
ดูนี่ฉันมีข้อมูลไว้เยอะเลยลอง
немало документов.
ดูเอาแล้วกันลองดูด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ต้องบ่น
Прочти их. Тихо, мышонок. Черт!
เงียบๆ มันมาแล้ว
На этот раз крысиный король
ชิบหายแล้ว
обставил нас.
ดูเหมือนว่า ราชาหนูจะ
Нельзя допустить, чтобы мои архивы
จับเราได้แล้ว
попали в их. Не ожидал, что вторая проверка случится так быстро, да?
พวกมันจะยุ่งกับเราไม่ ได้ อยู่ในสกันเทสคอม
Прости, мышонок.
นายคงไม่หวังว่าจะมีบททดสอบมาเร็วขนาดนี้ใช่ไหม ถ้าเกิดนาค้นพบข้อมูลพวกนี้แล้วก็มันต้องรู้แน่ๆว่าพวกเราแอบมองเผามันให้หมดเผามันให้หมดเลยเราไม่สามารถปล่อยโอกาสให้พวกมันนั้นหรือไอ้พวกเวรนั่นอะไรก็ตามเนี่ย รู้ได้ อ๋อนี่คือโอกาสอีกอันนึงว่าโชว์ว่าจะดีหรือไม่ดี เผาหรือไม่เผา เราตามหาทัตเทียนาครับ เราตามหาทัตเทียนา เราจะเผาทำไม โอ้ย ไหน Comrade Gukov appreciate your ปั๊บปั๊บปั๊บ Operation Dorothy อะไรวะ ฉันยินดีที่คุณนั้นตัดสินใจที่จะร่วมกับปฏิบัติการโดโรธีข้อมูลทุกอย่างจะถูกส่งไปให้คุณ ฉันจะคอยเช็ค เขาจะคอยมอบรางวัลแกคิดว่าแกเล่นเกมหรือไงวะไอ้หนู แกคิดว่าคนที่ไหนก็สามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการหรือไง ราชาหนูกำลังจะมาแล้วโอ้ Now to join the rat party I think I shall leave you ฉันควรจะปล่อยให้แกนั้น เน่าตายและโดนเผาตายตรงนี้หวังว่าแกจะเลือกอย่างอื่นได้อีกกอ เอ้า โอ้ยเอาโอ้ โอ้ยเอาโอ้ยร้อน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  อะไรวะ เดี๋ยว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 ทำไมมึงอยู่ดีเผาโอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเผาแล้วเนี่ย อ๋อก็คือมัน ดูข้อมูลเช็คข้อมูลใช่ไหม แต่เราเสือกเก่งไง เราเสือกเก่งไงเราเสือกมียาไงกูรอด <laughs> อะไรวะงง The Rat Catcher ครับคนจับหนู โอเคเรารู้ข้อมูลของ อะไรนะรู้ข้อมูลของ บางอย่างมานะครับว่ามีคนนั้น ร่วมทำ operation สักอย่างหนึ่งลืมไปอีกแล้วกูแม่งขี้ลืมง่ายเหลือเกินสรุปยังไงวะคือยังไงราชาหนูคือไอ้พวกนาหรือราชาหนูไม่ใช่พวกนาหรือ เกิดอะไรขึ้นผมไม่ค่อยเข้าใจช่างแม่งกลับมาแล้วปิดคลิปแม่งเลย <laughs> ก็ไม่เข้าใจ เกลียดใครเกลียดอะไรไหมไม่มีใช่ไหมโอเค อาหาร ก็กินกันแบบปกติแล้วกันนะ โอเคไป ฮึบ ข้อมูลเราได้มาหรือเปล่า นี่เราได้ข้อมูลมาเพิ่มนะครับ อ๋อ ใช่หรือเปล่าวะ ไม่รู้ เราได้ข้อมูลมา แล้วไงต่องง <laughs> งง สรุปมันเกิดอะไรขึ้นวะ ราชาหนูคืออะไร แล้วมันเกิดอะไรขึ้น กูต้องเจออะไรกันแน่ งงสุดๆ Web of Lies เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว แล้วไป Black Stalker ต่อ ซึ่ง Black Stalker เรายังมีข้อมูลไม่ครบครับผมขาดความจริงอีกหนึ่งอย่าง และเบาะแสอีก2อย่าง แล้วก็ fact นี่คือเกี่ยวกับความเป็นจริงของผู้หญิงในชุดแดงนะครับ ยังไม่ได้เลย ได้มาแค่อันเดียวก็คืออันนี้ ก็คือเป็นข้อมูลตอนแรกนะครับ แค่นี้เอง ไม่มีอย่างอื่นแล้วอะไรวะ ไอข้อมูลที่แบบว่าร่วมทำงานเนี่ยไหนอันนี้ป่ะที่เราเพิ่งอ่านเมื่อกี้ เหมือนมันเพิ่งขึ้นมานะครับ หาไม่เจอ แล้ว ช่างมันแล้วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ Chernobylite part ที่ 10 เอ้ย part ที่ 10 แล้วเหรอ ใช่ไหม part ที่ 10 แล้ว เย้ หากทุกคนชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปนี้ต่อไป ถ้าเกิดกด dislike ก็บอกผมด้วยนะว่ากด dislike เพราะอะไรอ่ะ กด dislike เพราะหมั่นไส้ผมสับสนนะ เอาจริง <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมอาจจะเป็นพรุ่งนี้อาทิตย์หน้าเดือนหน้าปีหน้า และแต่ความขี้เกียจของตัวผมสำหรับครั้งนี้ผมต้องขอตัวลาไปตามหาราชาหนูก่อน บ๊ายบายครับ